สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมทำการปรับระดับโต๊ะสนุกใหม่นะครับ ซึ่งตอนสมัยทำงานก็เคยตั้งระดับน้ำตั้งระดับเครื่อง สเปค ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็เลยเห็น เห็นช่างเขาลองปรับระดับดู ผมก็เลยอยากลองลองทำดูมั่ง ก็เดี๋ยวจะลองปรับดูนะครับ ก็เครื่องมือที่ใช้ก็เป็นมีแม่แรงมี ตัวยกนะครับ อันนี้ก็ test test ดูความลาดเอียงนะครับ ของแต่ละมุมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆปรับไปดูกันนะครับ วันนี้มาแชร์เฉยๆครับ ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ก็ test ความลาดเอียงกันอยู่นะครับ ด้านมุมบนทางด้านมุมหลุมเขียวนะครับ confirm อีกครั้งนะครับ ยืนยันอีกครั้งนะครับ ลองอีกครั้งนะครับ ก็พยายามออกคิวไม่ side แล้วก็ปล่อยไม่ follow ไม่อะไรนะครับ เคาะไปเบาๆนะครับ อันนี้เป็นเป็นมุมบนทางด้านทางด้านเหลืองนะครับ ไหลออกครับ ไหลออกนิดนึงครับ ไหลออกนิดนึงครับ แสดงว่ามุมขาทางแถวนั้นจะสูงครับ ไหลออกครับ ไหลออก ครับ เดี๋ยวจะลองแทงดูอีกทีนะครับ ไหลออกปลายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะปรับขาสองขานี้ลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ดูกันนะครับว่าหลังจากปรับแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ ปรับเสร็จแล้วนะครับ จะลองแทงใหม่นะครับ จะลองแทงให้ขนานชิ่งมาดูนะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ยังมีไหลออกนะครับ ยังมีไหลออกนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมาไหลตรงกลางๆนะครับ ตรงกลางแถวกลางหลุมนะครับ จะไหลออกตรงช่วงกลางหลุมนะครับ ตรงปลายก็วิ่งตรงดีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ไหลตรงกลางนะครับ เดี๋ยวลองปรับสองเสากลางนะครับ เดี๋ยวจะเอาตรงสองเสานี้ลงนิดนึงนะครับ ไม่เยอะนะครับ แค่นิดเดียวนะครับ ครึ่งแผ่นนะครับ ครึ่งครึ่งเลเวลนะครับ ทั้งสองทั้งสองขาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป test ลองดูกันนะครับ ว่าหลังจากปรับเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะแทงเทสแทงทดสอบดูนะครับแทงให้ขนานกับชิ่งไปนะครับ จะได้ดูออกดูได้ว่าไหลออกหรือเปล่านะครับไม่ไหลแล้วนะครับโอเคครับ ครับแล้วก็มาเทสมุมทะแยงด้วยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ดูนะครับว่าจะไหลหรือเปล่านะครับ ปล่อยช้าๆเบาๆไม่ไหลแล้วนะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ เยี่ยม อันนี้เปลี่ยนมาเป็นทางตรง หลุมบนนะครับ โอเคครับไม่ไหลครับปล่อยปล่อยเบาๆช้าๆนะครับต้องต้องปล่อยเบาๆอันนี้ อันนี้มุมล่างหลุมหลุมดำนะครับ โอเคครับไม่ไหลครับ ลองลองขนานข้างล่างดูนะครับ หลุมดำเหมือนกันครับ โอเคครับ ไม่ไหลเข้าไม่ไหลออกแล้วนะครับ โอเคครับ ลองทะแยงทะแยงหลุมหลุมนี้นะครับลองทดสอบดูนะครับ ต้องปล่อยเบาๆนะครับตรงนี้ต้องปล่อยเบาๆโอเคครับลองอีกทีนะครับ โอเค เยี่ยมเลยสุดยอด นี่นะครับเดี๋ยวเรามา ทดสอบกันดูนะครับหลังจากปรับระดับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับแทงนิ่มเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ลูกที่สองนะครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมเลยครับ โอ้แทงเพลินเลยครับอย่างนี้มันเลยครับลองอีกมุมหนึ่งที่ครับนี่มุมนี้ดีกว่า แม่ เพลินเลยครับอย่างนี้